สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยที่ช่อง Sawitta Channel ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย